น่ะยอดแหลมๆเนี่ยนะ
เดี๋ยวกันนะ มาแล้ว คุณ ตอนนี้เราถึงที่เมืองลูเซิร์นนะ แล้วก็ได้ล่องเรือขึ้นมาล่องเรือเนี่ย เพราะว่า Swiss Pass ฟรีคุณ นี่ ลองดูคนพามาเที่ยวหน่อยสิ อ่ะ คนพามาเที่ยวหันหน้ามา แต่ โอโอเค โอ้โห นี่ชัดมากเลยอะ ใกล้มากเลยอะ โอเค เออโอเค นี่ คุณล่องเรือฟรี แต่เสีย Swiss Pass เยอะมาก นี่ชื่อแนวนะคุณลมดูดิ เราเพิ่งลงมาจาก เอ่อ อะไรนะ ทิศนิดเนาะ แล้วก็มาเจอเรือ ก็ลงมาล่องทันทีเลย แล้วเดี๋ยวว่าจะไปชาเป็ดบริดจ์แล้วก็ไปไลออน ไลออนอะไรจำไม่ได้แล้ว คือสิงโตอ่ะ ที่เขาเป็นที่ระลึกของทหารน่ะ ที่มาป้องกันพระเจ้าหลุยส์สิบหกอ่ะ แล้วก็เสียชีวิตทหารฝรั่งเศสนะ เสียชีวิตไปเจ็ดร้อยกว่ารายอ่ะ ฮัลโหล อ๋อเขาตรวจเหรอ Thank you อ๋อ เมื่อกี้เขามาตรวจ ไอ้ตั๋ว ซึ่งเป็นตั๋ว โอ้ย มืดเลยอ่ะ เขาตรวจตั๋วเนาะ เมื่อกี้เราก็ถามคนนี้แหละ ว่าเราสามารถไหม เขาบอกสามารถ เราก็วิ่งขึ้น เกือบไม่ทันนะคุณ ถ่ายตรงนี้ได้ไหมอ่ะ <coughs> คุณขอโทษ ไออันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ ในท้ายเรือ ไอ้นี่เราเกือบหมดแต่คุณ แบตอะ เพราะว่าคุณสามีอะ เขาเอาไปดูวอลเลย์บอล หญิงไทยกับญี่ปุ่นไง สงสัยว่า สงสัยว่า เหมือนจะไทยจะแพ้ญี่ปุ่นซะไม่รู้ วอลเลย์บอลนะ อ่ะ คุณอารมณ์ไปอยู่ใกล้ๆคนรูปหล่อคนนู้นแล้วนะ คุณเห็นไหมอะ เฮ้ย เออ เห็นจริงอะ แต่ว่าดิฉันเนี่ยมองกล้องไม่ค่อยชัดไง โอ้ย สวยงามคุณ ดูภูเขาคุณลม ภูเขาสวยงาม ตอนเนี้ยบ่ายสองที่บ้านเขานะ โอ้ย นู่นสวย คุณสวย beautiful เนี่ย พูดภาษาปากีสด้วยนะ แต่พอไปเจอฝรั่งวิ่งหนีแล้วกันนะคุณคิดดู เออ นี่เห็นไหม เสียงปูดปูด เนี่ยเราออกมาจากฝั่งนู้นนะคุณ ชอบมาก อ้าว นั่งเรือนั้นถอดเสื้อกันด้วยอ่ะ อืม อ่ะ ถ่ายคุณสามีหน่อยดิ อืม อุ้ยดูสิอะไรนะ บนเขาก็ยังมี snow อยู่นะคุณ เกือบไม่ได้ถ่ายเพราะอะไรอะ มัวเอาไปดู เออวอลเลย์บอลหญิงไง สวยมากคุณขา น้ำก็เป็นสีเขียว แล้วดูดิ มีอะไรนะ ไอ้ห่านหงส์หรือนู่นน่ะกระปีปึกปึ๊กปึ๊กเลยอะ โอ้ย สวยงามมากเลยคุณ โอ้ สวยสวยสวย แล้วดูนู่นเขาแต่คงจะบัง เดี๋ยวดิฉันนะ จะทำหล่นไปอีกเครื่องหนึ่ง ค้นหาอะไรในกระเป๋าอยู่ก็ไม่รู้ นั่น ดู คุณสวยงาม นู้นบนเขานู้นยอดเขาสูง ว่าจะไปเซอร์แมทเนาะ ไม่รู้ว่าโอ้ยทางนู้นก็มีชายหาดด้วยนะคุณ ไกลๆนู่นคุณเห็นไหมอ่ะ นู่นน่ะ แต่ว่าหิมะข้างบนก็ยังเยอะอยู่นะ อ๋อ เรือถีบไง โอ้ยแล้วคุณดูดิ เป็ด เป็ดหรือห่านจำไม่ได้ ฮะ
Schönen guten Nachmittag, geschätzte Gäste. Kapitän und Mannschaft heißen Sie herzlich willkommen an Bord und wir wünschen einen angenehmen Aufenthalt auf dem Vierwaldstättersee. Wir sind bereits unterwegs Richtung Flüelen mit den Halten im Verkehrshaus Lido, Hertenstein, Weggis, Vitznau-Rigi, Beckenried, Klewenalp,
โอเค โอเค น่าจะเป็นภาษาเยอรมันหรือเปล่าไม่รู้นะคุณ
Gersau, Treib-Seelisberg, Brunnen, Rütli, Sisikon und Tellsplatte.
เออเขา เขา เขาพูดรอเรือ ชัดมาก
Wir erreichen Flüelen um sechzehn Uhr fünfundfünfzig. Good afternoon, ladies and gentlemen. The captain and crew, as well the restaurant staff, welcomes you aboard and we wish you a pleasant trip on Lake Lucerne. We are on the way to Flüelen, calling at the Swiss Museum of Transport, Hertenstein, Weggis, Vitznau-Rigi, Beckenried, Klewenalp, Gersau, Treib-Seelisberg, Brunnen, Rütli, Sisikon und Tellsplatte. We will arrive in Vitznau Mountain Rigi at ten past three. In Flüelen do we arrive at four fifty-five. Mesdames et messieurs, le capitaine et son équipage vous souhaitent une cordiale bienvenue à bord de notre bateau et nous souhaitons une agréable pendant sur le lac Canton. Schönen guten Tag, geschätzte Gäste. Die Besatzung heisst Sie herzlich willkommen an Bord und wünschen einen angenehmen Aufenthalt im Vierwaldstättersee.
มีเพลงประกอบ ร่องเรือมารักสักคน รวยหรือจนในใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำและร้อยลำแคว สอดสายตาแล หาหญิงรักจริงหนึ่งนาง พอแล้ว
เสียงหาย คุณ คนเสียงหาย แหม
Unser erster Halt, geschätzte Gäste,
ช่วยถ่ายรูปไปหน่อยอะร้องเพลงก็ได้อะ
Swiss Das Museum Première Genießt Swiss Transport.
ตกน้ำนะ
เออจะจะแน่น อยู่แน่นอยู่
Ladies and gentlemen, our first stop, the Swiss
ไม่ได้หรอก
แน่นอยู่แน่นอยู่
Museum of Transport.
จับแน่น แม่
Station Im Lido.
ดูดิ อันนี้คือทะเล เอ๊ะทะเลแม่น้ำอะไรยังไม่รู้เลยอะ
ทะเล
ทะเลเหรอ แล้วก็อะไรนะอาหารหรือเป็ดอะไรอยู่ในน้ำอะ สงสัยต้องไปอ่านใหม่แล้วว่าคือแม่น้ำอะไรอะแม่น้ำอะไรอะ อืมไม่รู้เลยอะ อันเนี้ยมาดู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  ปิ๊บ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 บินกระพือปีกแป๊บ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  เห็นแต่ตัวจริงนะคุณแต่ในจอมองไม่เห็นหรอก นู้นนะพยายามตามเป็ดไปอะ เผลอๆนะ โทรศัพท์อะจะหล่นแหละคุณพอไปไปแล้วเนี่ยนิ้วมันล็อกไง นู่นสวยงามโอ้ยมาดูข้างหน้านี่คุณลุง ขึ้นมา ขึ้นมา
น้ำไม่
ไม่ไม่จับแน่นๆจับแน่นๆ โอ้นี่สวยงามมากคุณไม่อยากจะ เอ่อหยุดถ่ายเลยอ่ะเพราะอะไรอ่ะ สวยหมดเลยบรรยากาศบ้านเขาสวยมากคุณดูภูเขาดิ ขนาดโทรศัพท์เราไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่แต่จับนิ่งๆนิ่งๆอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวส่งให้เพื่อนดูอีกนะ เข้าเฟซเพราะว่าถ้าเข้า YouTube เนี่ยกว่าจะออกมาแล้วส่งให้เพื่อนมันช้าไงกว่าจะ อัปโหลด กว่าจะประมวลภาพนานมาก วันก่อนน่ะ สามสิบกว่านาทีอ่ะ อยู่ที่แม่น้ำลิมัสอ่ะ หมดเลยคุณหายไปเลยแล้วเขาก็แจ้งกับเราว่า เหมือนเขาจะมีข้อผิดพลาดอะไรไม่รู้กำลังค้นหาสงสัยหายไปแล้วแหละเพราะว่ามันสามสิบกว่านาทีไง เหมือนไม่มีที่เก็บอะ ที่เก็บเต็ม เขาก็เลย นะ เอหมวกก็จะหลุดนะ หมวกมือข้างซ้ายก็จับหมวกนะ คนร้องเพลงก็ร้องไป โอเคตรงนี้นะ มันเป็นที่สำหรับ นั่งผูกมันคุณดูดิน่าจะเป็นธงของอะไรไม่รู้อ่ะ นู่นน่ะดูสิ ธง ธงบนเรือของใครไม่รู้อ่ะ น่าจะไม่ใช่ที่นี่แหละ เห็นไหมล่ะลายเขาอะ อันนี้น่าจะเป็นอีกชั้นหนึ่งอะ ของเราน่าจะน่าจะแค่ชั้นสองเนาะไปนั่งข้างหน้ากับเขาไม่ได้ โอ้โหภูเขาก็สวยๆทั้งนั้นเลยอะ นู่นนะคุณ ย้อนไปย้อนมาอยู่นี่แหละ เพราะมันสวยมาก เนี่ยเราจะไม่ให้มา อยากมามาก แล้วตอนเนี้ย กำลัง กำลังจะหาทางไปมิวนิกให้ได้ ก็เพราะบ้านแหละ โอ้ย พูดยากเนาะ
ลองตกน้ำเด้อของตกหมดท่าเลย
กว่าจะพา กว่าจะพามาได้
อย่ายื่นไปสิข้างในนี่ก็ได้
ไม่แล้วคนน่ะเขาก็มามาไปไปอ่ะ
เออ แล้วก็แทกศอกปุ๊บหลุดเลย
โอ้ ก็
พอแล้วมั่งถ่ายก็พอแล้วล่ะแต่นี้
ฮะ
นี่วิวเดิมแล้วกลับที่เดิม
เหรอเออเดี๋ยวกลับอีกอ่ะ โอเค เอาแค่นี้ก่อนนะ เก้านาทีสิบนาทีก็ถือว่าโอเคแล้วแต่ว่ากว่าจะ อัปโหลดได้อะนานมาก ตรงนี้เขาเรียกอะไรยังไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนเป็นภาพให้แล้วก่อนเนาะ
แม่น้ำลูเซิน แม่น้ำในลูเซินนั่นแหละ
บนนกดิ
ทะเลทะเลลูเซิน
เออดูดูดู คุณเห็นว่าเขาว่ายอ่ะ ฝ่า ทะเลเลยอ่ะ อืม โอเค แค่นี้ก่อนนะ พวกขึ้นขึ้นมาแรงมากกระแทก เดี๋ยวไอ้นั่นจะหลุดมือเอา